ดาวพระพฤหัสบดีได้ทำการโคจรยกย้ายออกจากราศีเมษซึ่งถือว่าเป็นดวงเมืองดวงโลกเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 30 เมษายน ปี 2567 การโคจรโยกย้ายของดาวพระพฤหัสในครั้งนี้ได้มาร่วมกันกับดาวมฤตยูซึ่งโคจรตั้งรับอยู่ที่ราศีพฤษภอยู่แล้ว และนี่ถือว่าเป็นเหตุการณ์ครั้งสำคัญในทางโหราศาสตร์อย่างมากที่จะส่งอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงต่อแต่ละลัคนาราศี สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมีนค่ะ หากชาวมีนท่านใดได้เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ก็อยากจะให้คุณเปิดใจรับฟังคำพยากรณ์และนำคำพยากรณ์ไปปรับใช้ในชีวิตของคุณนะคะ คลิปนี้จะพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวใหญ่นั่นก็คือดาวพระพฤหัสบดีค่ะซึ่งดาวพระพฤหัสบดีนั้นก็ถือว่ามีความสำคัญอย่างมากต่อทุกๆลัคนาราศีดังนั้นการโคจรยกย้ายของดาวพระพฤหัสบดีในครั้งนี้ย่อมส่งผลส่งคุณส่งประโยชน์ต่อแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมากการโคจรโยกย้ายจะเกิดขึ้นในวันที่ 30 เมษายน ปี 2567 จะมีการโคจรย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภ ดาวพระพฤหัสถือว่ามีความสำคัญต่อแต่ละลัคนาราศีเพราะถือว่าเป็นดาวตรีเทพค่ะซึ่งดาวตรีเทพนั้นประกอบไปด้วยดาวพระเสาร์ดาวพระราหูและดาวพระพฤหัสบดีดังนั้นการที่ดาวพระพฤหัสบดีย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภและได้เข้ามาร่วมกับดาวมฤตยูแบบนี้ย่อมส่งผลให้เจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะเจอกับความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญและจะส่งผลอย่างไรต่อคุณนั้นขอเชิญชาวลัคนาราศีมีนทุกคนทุกท่านรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะดาวพระพฤหัสนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณและถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของคุณค่ะดาวพระพฤหัสบดีทำการโคจรยกย้ายในวันที่ 30 เมษายน ปี 2567 ไปจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคม ปี 2568 ถือว่าเป็นระยะเวลากว่า 1 ปีเต็มที่ดาวพระพฤหัสบดีเข้าสู่ราศีพฤษภนั่นก็ถือว่ามาอยู่ที่เรือนสหัชชะของดวงชะตาและการที่ดาวพระพฤหัสโคจรมาอยู่ในเรือนสหัชชะครั้งนี้ ก็ยังทำมุมเล็งไปยังเรือนสุภะของดวงชะตาด้วย ถือว่าชาวลัคนาราศีมีนนั้นมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับสิ่งใหม่ เจอกับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ เจอกับบริบทใหม่ๆ คนที่คุณไม่เคยพบไม่เคยเจอก็จะได้เจอ ความสัมพันธ์ที่คุณไม่เคยมีก็จะได้มี อะไรที่คุณไม่เคยทำก็จะได้ทำค่ะเมื่อดาวโคจรมาอยู่ในเรือนสหัชชะ ซึ่งเป็นเรือนของเพื่อนฝูง สังคม คนหมู่มาก เป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง การติดต่อการเจรจาการประชาสัมพันธ์ และเป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดีย สื่อออนไลน์ สมัยมองว่าชาวลัคนาราศีมีน หากมีเกณฑ์ติดต่อพูดคุยประชาสัมพันธ์ หรือมีเกณฑ์เดินทางที่เกี่ยวเนื่องกับการทำงาน จะส่งความโชคดีต่อตัวคุณเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะและดาวพระพฤหัสยังทำมุมเล็งไปยังเรือนสุภะ ชาวลัคนาราศีมีนจะได้ข้องเกี่ยวกับการเรียนรู้ การศึกษา ข้องเกี่ยวกับทางไกลทางต่างประเทศมากยิ่งขึ้น ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมีนบางคนมีโอกาสได้ริเริ่มสิ่งใหม่ ริเริ่มงานใหม่ บางคนได้ต่อยอดจากงานเดิม หรือบางคนได้มี connection ใหม่ๆเข้ามาในชีวิต มีเรื่องราวใหม่ๆเข้ามาอย่างมากมาย ซึ่งชาวลัคนาราศีมีนบางคนนะคะ ก็อาจจะอยากได้ริเริ่มงานใหม่ตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ยังไม่มีจังหวะไม่มีโอกาสสักที จังหวะนี้ถือว่าเหมาะมากค่ะหรือชาวลัคนาราศีมีนบางคนอยากจะเดินทางไปต่างประเทศตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่หลายสิ่งหลายอย่างไม่เอื้ออำนวย ในปีนี้คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปค่ะ ชาวลัคนาราศีมีน จะได้พบเจอกับ connection ใหม่ๆ จะมีผู้คนมาชักจูงนำพาตัวคุณให้ได้ก่อเกิด ให้ได้ริเริ่ม ให้ได้ปรับเปลี่ยนบริบท สิ่งใหม่ๆจะพุ่งเข้าหาตัวคุณค่ะ คุณจะเจอกับการปรับเปลี่ยน โดยเฉพาะเรื่องของการปรับตัว การปฏิวัติ การปฏิรูป ให้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต เพราะการที่ดาวพระพฤหัสมาอยู่ในเรือนสหัชชะครั้งนี้ ก็ได้มีดาวมฤตยูโคจรร่วมอยู่ด้วย ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของผู้คนจะชัดเจนมากขึ้นค่ะ สังคมกลุ่มเก่าที่คุณเคยอยู่เคยร่วมอาศัย อาจจะต้องมีเกณฑ์ห่างไกลกัน ได้เจอกับสังคมใหม่ๆ เจอกับเพื่อนฝูงใหม่ๆ เจอกับ connection ใหม่ๆ ซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างจะเอื้อประโยชน์ให้ชาวลัคนาราศีมีน ได้มีผู้คนที่เป็นมิตรเข้ามาในชีวิตนะคะ และไม่พอเท่านั้น การเดินทาง การติดต่อ การเจรจาการสื่อสาร จะส่งผลต่อความก้าวหน้าให้กับตัวคุณด้วยค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน หากเราจะพิจารณาในแง่มุมต่างๆนะคะ สมัยขอเริ่มพิจารณาที่แง่มุมของการทำงานค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะได้ทำงานร่วมกับคนหมู่มากมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการทำงานประจำหรือเป็นนายตัวเอง หรือแม้แต่คนที่ทำงานข้องเกี่ยวกับสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์ก็ตาม คุณจะมี connection ใหม่ๆเข้ามา จะเจอผู้คนที่หลากหลาย จะเจอคนมากหน้าหลายตา ยิ่งงานใดที่ทำแล้วข้องเกี่ยวกับผู้คนจำนวนมากจะยิ่งมีโอกาสดีๆค่ะคนรอบข้างให้การสนับสนุนเกื้อกูลแต่ในขณะเดียวกันการที่ชาวลัคนาราศีมีนเจอกับผู้คนที่หลากหลายก็มีทั้งคนที่หวังดีและไม่หวังดีมีทั้งคนที่ถูกจริตและไม่ถูกจริตมีทั้งคนที่เคมีตรงกันและเคมีไม่ตรงกันค่ะย่อมนำปัญหาเรื่องราวความเดือดร้อนมาสู่ตัวคุณได้เช่นเดียวกันชาวลัคนาราศีมีนจะต้องเจอกับการปรับตัวค่ะมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนไม่มากก็น้อยซึ่งบางคนอาจจะเปลี่ยนมากบางคนอาจจะเปลี่ยนน้อยก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละคนนะคะแต่ถ้าตัวคุณไม่มีการปรับเปลี่ยนเลยมักจะเจอกับปัญหาหรือถ้าตัวคุณมักจะลังเลโลเลสงสัยมันก็จะกลายเป็นว่าตัวคุณนั้นถดถอยไปโดยไม่รู้ตัวค่ะ ในระยะที่ดาวพระพฤหัสโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะนี้กิจการงานใดที่ต้องออกสื่อออกหน้าออกตาเกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาวาทศิลป์จะส่งโอกาสใหม่ๆมายังตัวคุณค่ะทำให้คุณได้รับโอกาสใหญ่จากที่ทำงานมีเครือข่ายมี connection ที่คอยเกื้อกูลผลักดันหัวหน้างานก็ดีเพื่อนร่วมงานก็ดีลูกค้าก็ดีต่างก็สนับสนุนซึ่งกันและกันช่วยเหลือกันเป็นลักษณะของน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าค่ะและมีดาวมฤตยูมาช่วยกระตุ้นแบบนี้ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมีนได้ข้องแวะข้องเกี่ยวกับผู้คนที่หลากหลายและมีการเดินทางเข้ามาอย่างชัดเจนรวมไปถึงชาวมีนจะมีการนำเอาเทคโนโลยีนวัตกรรมหรือความทันสมัยบางอย่างเข้ามาทดแทนของเก่าค่ะอะไรที่มันล่าช้าตกยุคหรือไม่ตอบสนองความต้องการของคนในปัจจุบันคุณก็มีเกณฑ์ที่จะขจัดสิ่งนั้นออกไปนำเทคโนโลยีอย่างที่สมัยได้กล่าวถึงมาทดแทน ซึ่งระยะนี้ชาวมีนมีเกณฑ์ที่จะใช้องค์ความรู้ความสามารถของตัวเองมาปรับปรุงพัฒนางานที่ทำอยู่ซึ่งชาวมีนบางคนอาจจะใช้ความรู้ความสามารถในการทำอาชีพเสริมอาชีพเพิ่มหรือใช้ความรู้ความสามารถในด้านการพูดการเจรจาเพื่อที่จะโน้มน้าวจิตใจผู้คนก็เป็นไปได้ค่ะ ถ้าเราจะพิจารณาในแง่มุมของคนนะคะในช่วงที่ดาวพระพฤหัสมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะซึ่งเป็นเรือนของเพื่อนฝูงญาติพี่น้องตัวคุณจะข้องเกี่ยวกับผู้คนมากขึ้นค่ะงานใดที่ข้องเกี่ยวกับคนเป็นทีมเป็นกลุ่มงานใดที่ต้องเจอสังคมใหม่ๆหรือข้องเกี่ยวกับการเดินทางย่อมส่งผลดีอย่างมากนะคะแต่ชาวลัคนาราศีมีนก็ต้องดูด้วยว่าผู้คนเหล่านั้นที่ได้มาข้องเกี่ยวกับคุณมีเกณฑ์ที่เขาจะนำปัญหานำความทุกข์ใจมาสู่ตัวคุณได้เช่นกันเพราะดาวมฤตยูที่มาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะนี้อาจจะนำความยุ่งยากใจบางอย่างที่คุณคาดไม่ถึงเข้ามาคนรอบข้างทำให้คุณเดือดร้อนญาติพี่น้องมาขอความช่วยเหลือทำให้คุณอึดอัดใจเพื่อนฝูงหรือเพื่อนที่ทำงานมาติฉินนินทาทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียงลักษณะนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้ และถ้าจะพิจารณาในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์นะคะ ชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่ยังโสดอยู่ ในช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้คนรู้จัก คนที่คุ้นเคยมาเป็นแฟน ยกตัวอย่างเช่น ได้เพื่อนมาเป็นแฟน หรือว่ามีการขยับสถานะจากคนรู้จักมาเป็นคนรู้ใจค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่แต่งงานมีครอบครัวแล้ว ก็มีโอกาสที่จะได้บุตร ได้ลูก ได้บริวารใหม่ๆ ได้คนงานใหม่ๆ หรือได้คนเก่งๆมาช่วยงาน หรือมีสมาชิกใหม่เข้ามาในบ้าน อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือคนก็ได้นะคะ และสำหรับชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่ยังไม่พร้อมมีบุตรมีลูก ก็อยากจะแนะนำให้คุณวางแผนคุมกำเนิดไว้ด้วยค่ะ ไม่พอเท่านั้นนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้กลุ่มลูกค้าใหม่ ได้ connection ใหม่ๆ ได้เจอหัวหน้างานใหม่ ได้เพื่อนร่วมงานใหม่ด้วยค่ะ ชาวมีนบางคนทำธุรกิจทำการค้า ก็อาจจะมีเกณฑ์ขยายกลุ่มลูกค้า จากเดิมกลุ่มลูกค้าของคุณเป็นวัยผู้ใหญ่ เป็นวัยทำงาน ตอนนี้มาขยายตลาดค่ะ หาลูกค้ากลุ่มวัยนักเรียนนักศึกษา ลักษณะนี้ก็เป็นไปได้ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ถ้าเราจะพิจารณาในแง่มุมของการเงินการทอง ในช่วงที่ดาวพระพฤหัสบดี โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะ และเล็งไปยังเรือนสุภะครั้งนี้ โอกาสที่คุณจะได้เงินจากทางสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์เป็นไปได้สูงค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากทางไกลทางต่างประเทศ ได้รับความโชคดีจากญาติสนิทมิตรสหาย จะมีคนบางกลุ่ม จะมีญาติบางคนหรือเพื่อนบางคน มาชักจูง มาแนะนำสิ่งดีๆให้กับตัวคุณ คอยเกื้อกูลผลักดัน คอยชี้แนะแนวทาง ซึ่งสมัยมองว่าเป็นโอกาสที่ดีอย่างมากต่อดวงชะตา แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เมื่อมีดาวมฤตยูโคจรสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะแบบนี้ คุณก็ไม่ควรที่จะไว้ใจใครมากจนเกินไป ในระยะนี้จะมีบางกลุ่มบางคนที่สร้างความเดือดร้อน นำความยุ่งยากใจมาสู่ตัวคุณ คนเหล่านั้นอาจจะเป็นลูกหลาน คนใกล้ตัว สัตว์เลี้ยง หรือแม้แต่คนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณ หรือเพื่อนฝูงนะคะ ซึ่งตรงนี้สมัยก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีมีน พิจารณาเรื่องคนให้รอบคอบ หากจะต้องทำกิจการงานใดหรือมีธุระปะปังอะไรที่มันเป็นเรื่องสำคัญสำคัญ คุณต้องพยายามจัดการด้วยตัวเอง อย่าพยายามไหว้วานคนอื่นค่ะ ความเสียหายหรือความผิดพลาดจะเกิดขึ้นได้ง่าย แต่อย่างไรก็ตามนะคะ โอกาสในการที่จะได้เงินได้ทองจากช่องทางใหม่ๆยังมีอยู่มากค่ะ ตรงนี้จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมีน ได้เงินจากช่องทางที่หลากหลาย มีการเงินที่ไหลเข้ามามากกว่า1ช่องทาง ซึ่งสมัยมองว่าจะเป็นโอกาสในการสร้างเนื้อสร้างตัวของชาวลัคนาราศีมีนค่ะคุณต้องพยายามวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีนะคะ เพราะจะมีเกณฑ์ใช้เงินไปกับการเดินทาง ใช้เงินไปกับการสังสรรค์ การปาร์ตี้ การพบปะเพื่อนฝูง และมีเกณฑ์ที่จะใช้เงินไปกับญาติพี่น้องค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นในระยะนี้ไม่ว่าคุณจะหาเงินได้มากสักเท่าไหร่ ถ้าไม่มีการวางแผนที่ดี มันก็หมดได้มากเช่นเดียวกัน ชาวลัคนาราศีมีนคุณมีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องกับตัวเลข การเงิน การบัญชี ค่าเงิน การเปลี่ยนแปลงของค่าเงินต่างๆ การเทรด การลงทุน เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจ ซึ่งบางครั้งชาวลัคนาราศีมีนอาจจะเกี่ยวข้องกับการเทรด การลงทุน การทำประกันชีวิต การวางแผนทางการเงินค่ะ เพราะดาวมฤตยูมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์ก็โคจรดีได้ตำแหน่งที่ดี เพราะฉะนั้นการเงินการทองก็จะมีมุมที่ดีและราบรื่นมากยิ่งขึ้น และถ้าหากคุณติดขัดทางด้านการเงิน ปัญหาที่เคยใหญ่ ปัญหาที่เคยจุกจิกใจ ก็มีเกณฑ์ที่จะคลี่คลายลงได้ เรื่องทุกข์ เรื่องลำบากใจก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นเรื่องสุขได้ ขอเพียงแค่ชาวลัคนาราศีมีน รู้จักปล่อยวางและรู้จักพิจารณาสิ่งสิ่งนั้นด้วยสติค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะในระยะนี้ก็ยังไม่เหมาะที่จะให้ใครหยิบยืมเงินนะคะ เนื่องจากว่าดาวมฤตยูก็ยังโคจรเล็งไปยังเรือนสุภะคำมั่นสัญญาต่างๆที่คนอื่นเคยให้ไว้ มันยังไม่สามารถที่จะเชื่อถือได้ อาจจะมีคนมาหลอกลวง อาจจะมีคนที่ไม่หวังดี เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่างจากคุณ หรือคนที่ไม่จริงใจค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะให้ใครหยิบยืมเงิน และไม่ควรที่จะไว้ใจใครค่ะ หากชาวลัคนาราศีมีนทำทุกอย่างด้วยความรอบคอบแล้ว ปัญหาอุปสรรคใดๆที่จะเกิดขึ้นคุณก็ไม่ต้องกลัวค่ะ คุณจะมีไอเดีย มีความรู้ มีความสามารถ มีปัญญาในการจัดการอย่างแน่นอน เพราะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนนั้น ถือเป็นดวงชะตาที่มีความเข้มแข็งค่ะ ชาวมีนจะได้พบเจอกับสิ่งที่เป็นมงคล เพราะฉะนั้นขอให้คุณคิดดี ทำดี ประพฤติดี มีจิตใจที่ดีต่อผู้คนและสรรพสัตว์รอบข้าง หมั่นทำบุญทำทาน หมั่นรู้จักการแบ่งปัน และก็หมั่นที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ สิ่งดีๆเหล่านี้จะทำให้ชาวมีนประสบพบเจอกับความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ หากชาวมีนท่านใดผ่านเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ ขอให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆ โดยพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมรับพลังงานดีๆ เพื่อก้าวเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณมีโชค มีลาภ มีความสำเร็จสมดั่งใจปรารถนาค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวมีนทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ